คลิปนี้ผมจะมาพูดเรื่องจมูกทรงไหนดีนะครับ ควรทำแบบไหนดีนะ ก็มีเพื่อนๆถามมาหลังไมค์นะครับว่าเราจะทำจมูกแบบไหนดีนะครับ ผมก็อยากจะเล่าให้ฟังอย่างนี้นะฮะว่า จมูกเนี่ยเปรียบเสมือนขุนเขาบนใบหน้าเรานะครับ บนใบหน้าเราเนี่ยมันมีห้าขุนเขาสี่สายน้ำจมูกเป็นภูเขากลางหน้า ภาษาจีนเรียกว่าจงชาน ก็คือตำแหน่งที่สำคัญที่สุดบนใบหน้าสำคัญกว่าตาสำคัญกว่าคิ้วอีกนะครับ จมูกเนี่ยลักษณะของจมูกที่ดีคือได้สัดส่วนกับใบหน้า ถ้าใบหน้าเล็กจมูกต้องเล็กใบหน้าใหญ่จมูกต้องใหญ่นะครับ แล้วก็จมูกที่ดีเนี่ยจุดสำคัญของมันคือ มีเนื้อ จมูกต้องมีเนื้อนะครับ แล้วก็ห้ามแหลมห้ามคม มันเหมือนภูเขาอะภูเขาที่มีเนื้อมีผืนดินบนบนยอดเขา มีไหล่เขาก็คือปีกจมูกนะครับ ฉะนั้นจมูกที่ดีมีเนื้อและเนื้อเนี่ยคำว่าเนื้อเนี่ยเหมือนมันเปรียบเสมือนเหมือนผืนดินอะมันจะต้องปลูกอะไรขึ้น ฉะนั้น สาวๆหรือหนุ่มๆที่กำลังคิดอยากจะทำศัลยกรรมนะครับ ประเด็นแรกที่ทุกคนต้องคิดคือจมูกคุณควรจะมีเนื้อ ถ้าคุณทำแล้วมันไม่ทำให้มีเนื้อ มีแต่เห็นกระดูกเนี่ยเสียหายนะครับ อันที่สองเวลา รูปทรงจมูกเนี่ยไม่ควรสูงไป มันเหมือนจมูกที่ดีอ่ะคือเหมือนภูเขาที่เป็นหลังเต่าอ่ะ เป็นจมูกที่มีเนื้อแล้วก็เป็นคล้ายๆภูเขาที่เป็น ที่จีนเขาเรียกว่าเขาหวงซานอ่ะอ่าคล้ายๆภูเขาที่มันไม่ใช่ภูเขาแบบภูเขาตะปูอ่ะเป็นภูเขาที่มันมีเนินขึ้นมาเงี้ยนะครับฉะนั้นใครที่อยากจะทำจมูกนะครับแล้วอยากจะตัดปีกจมูกอ่ะผมอยากจะให้ดูสัดส่วนใบหน้าจากภาพนี้นะครับ สัดส่วนใบหน้าคือการลากจาก คิ้วผ่านหางตาแล้วก็มาสู่ปีกจมูกนะครับมันจะได้รูปลักษณ์นี้เลยนะฉะนั้น ปีกจมูกของเราหรือว่าฐานจมูกเราอ่ะ ไม่ควรเกินเกินหัวคิ้วไม่ควรไม่ควรเกินหางตาถ้าใครปีกจมูกใหญ่ก็ไปทำได้นะครับตรงนี้คือสัดส่วนของจมูกฉะนั้นถามว่าถ้าอยากจะตัดปีกจมูกควรตัดไหมก็ไม่ควรตัด ถ้ามันไม่เกินไปนะครับแต่จุดสำคัญคือจมูกควรมีเนื้อนะครับ ในตำราเนี่ยบอกว่าการโคจรของตำแหน่งของจมูกเนี่ยเริ่มตั้งแต่อายุสี่สิบเอ็ดปีนะครับที่เขาเรียกว่าตำแหน่งซัวกึงนะตรงเนี้ยสี่สิบเอ็ดตั้งแต่หัวเนี่ยนะครับแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆจนถึงอายุห้าสิบเก้าปีนะครับห้าสิบเก้าทีจนถึงช่วงตรงช่วงตรงประมาณนี้ตรงนี้คือยินตรงใช่ไหมก็ถึงประมาณช่วงนี้นะครับ ฉะนั้นตำแหน่งตรงกลางกลางของจมูกเนี่ยตรงตำแหน่งประมาณซัวกึงเนี่ยก็คืออายุช่วงสิบเอ็ดปีเนี่ยบ่งบอกถึงสุขภาพ ตรงกลางจมูกจมูกเนี่ยบ่งบอกถึงคู่ครองฉะนั้น แกนจมูกที่ลากระหว่างหัวหัวจมูกลงถึงปลายจมูกเนี่ยควรควรตรงนะครับควรตรงแล้วก็เป็นป้องๆจะดีมันบ่งบอกถึงการมีเนื้อนะครับ ปีกจมูกได้รูปแล้วก็รูจมูกไม่ใหญ่ไปเวลาเรามองตรงๆปุ๊บเนี่ยเราจะต้องไม่เห็นรูจมูกถึงดีนะครับมองตรงๆเนี่ยไม่เห็นรูจมูกจมูกปิดอย่างเงี้ยถือว่าสามารถเก็บเงินได้ดีแต่ถ้าเกิดใครมองตรงๆเห็นรูจมูกมักจะขี้ลืมหรือว่าเก็บเงินไม่อยู่โดยเฉพาะคนที่รูจมูกใหญ่ๆมองตรงๆแล้วเห็นรูจมูกใหญ่ๆเลยอ่ะอันนี้เก็บเงินไม่อยู่อยู่แล้วนะครับ โครงสร้างหลักของหน้าตาเราของจมูกเราเนี่ยก็อยู่ประมาณนี้นะครับไม่สูงไปไม่ต่ำไปแล้วก็จมูกมีเนื้อเป็นลักษณะของจมูกที่ดี ถามว่าหลายๆคนทำศัลยกรรมมาเนี่ยแหลมไปหรือว่าอะไรเงี้ยอ่ามนไปหรือว่า ปลายจมูกเชิดไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่จมูกที่ดีมันเป็นจมูกธาตุไฟจมูกคือธาตุธาตุธาตุดินเป็นลักษณะของภูเขาจมูกแต่ถ้าเกิดจมูกแหลมไปมันจะกลายเป็นภูจมูกที่เป็นภูเขาไฟส่งผลเรื่องการเงินรั่วไหลหรือว่าความวุ่นวายไม่มีที่สิ้นสุดนะครับแล้วก็อาจจะอาภัพคู่ด้วยนะครับเพราะว่าการที่แกนจมูกมันแหลมไปหรือว่าจมูกเป็นภูเขาที่แหลมคมเนี่ยไม่ดีควรจะมนๆดีกว่า ฉะนั้นเราสังเกตว่าคุณหญิงคุณนายหลายๆคน จะมีรูปลักษณ์จมูกที่ดี จมูกที่มนหรือว่าไฮโซคนมีอาจจะกินหลายๆคนอ่ะเกิดมาก็มีจมูกที่ดีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับเป็นลักษณะของจมูกที่ดีลองก็ลองเอาไปพิจารณาดูสำหรับคนที่ อยากจะทำจมูกนะ ซาซัวภูเขาทั้งสามของจมูกเนี่ยก็คือประกอบด้วย โหนกแก้มสองฝ้าแล้วก็จมูกเนี่ย โหนกแก้มไม่ควรสูงไปถ้าเกิดโหนกแก้มสูงกว่าจมูกเนี่ยเสียหายจะเสียเปรียบนะครับโหนกแก้มไม่ควรต่ำไปถ้าโหนกแก้ม ต่ำกว่าจมูกโดยเด่นไปโหนกแก้มไม่มีเงี้ยอันนี้ก็จะเอาเปรียบจะเห็นประโยชน์ส่วนตัวมากมากกว่า นะครับจมูกที่ดีก็สมควร balance คือยึดหลักความสมดุลมีเนื้อและสมดุลก็จะทำให้ ชีวิตดีมีทรัพย์สินโดยเฉพาะช่วงปลายจมูกคนถามว่าจมูกมีแบบไหมที่แบบยึดยึดเป็นทรงได้ผมอยากจะให้ดูที่ผลชมพู่จมูกใหญ่แบบชมพู่อ่ะแล้วมีเนื้อที่ปลายจมูกสองข้าง อ่าป้องตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เขาเรียกว่าอ่าเกี่ยวกับการเงินและสังหาริมทรัพย์ช่วงช่วงปลายปลายจมูกเกี่ยวกับการเงินเลยนะช่วงนี้การเงินช่วงกลางจมูกคู่ครองช่วงต้นจมูกสุขภาพฉะนั้น คนที่ มีรูปจมูกสวยส่วนใหญ่การเงินจะไม่ค่อยมีปัญหา ตรงนี้คือจุงเท้าตรงปลายจมูกเนี่ยจมูกจุงเท้าเนี่ยก็คือต้นปลายจมูกเนี่ย ไม่ควรจะงุ้มงุ้มแบบ แบบอะไรอะ แบบแม่มด ไม่ดีนะครับไม่ควรจะไม่งุ้มแบบแม่มดควรจะสมดุลทั้งสามด้านนะครับปลายนะครับตรงนี้คือหลักคร่าวๆนะครับผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับ กับคนที่ลักษณะจมูกสวยๆนะครับคนแรกนะครับเชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จักคุณพลอยนะพลอยชื่อจันทร์นะครับ คุณพลอยกับสามีเนี่ยชาวชาวจีนเนี่ยนะคุณเฮงเนี่ย สังเกตไหมว่าผู้ชายหน้าใหญ่ แล้วจมูกสวยมาก จมูกสวยมากมองตรงๆปิดเห็นไหมคุณพลอยก็จมูกสวยเห็นปะจมูกได้รูปสวยแล้วก็ปีกจมูกปิด คนที่ปีกจมูกปิดเนี่ยอ่าอย่างเงี้ยสังเกตว่า คนเนี้ย เขาเป็นนักธุรกิจด้วยคิ้วก็ต้องใหญ่คิ้วก็ต้อง ดูมีเส้นมีความน่าเกรงขามเป็นธรรมดาแต่ดูที่จมูกเขาจมูกปิดจมูกสวยรูปทรงจมูกดีเห็นไหมอันนี้เป็นตัวอย่างนะ คนที่สองนะอันนี้คุณต๊อบเท่าแก่น้อยนะคุณต๊อบเนี่ยตอนช่วงเริ่มต้นเนี่ยก็ก็ลำบากนะแต่ว่าพอเริ่มต้นมาได้เนี่ยเห็นไหมว่า รูปทรงหน้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมมีเนื้อแล้วก็จมูกสวยมากนะครับช่วงตำแหน่งต่างๆดีหมดเลยนะครับตำแหน่งต่างๆตำแหน่ง อ่าเนินทรัพย์สินเนินอะไรจมูกดีหมดเลยสังเกตไหมอ่านะครับแล้วก็ ให้ดูอีกคนหนึ่งคนนี้เจมมาเจมมาเนี่ยเจ้ารูปจมูกสวยมากเจมมานี่ก็เป็นลูกผู้ดีมันจะเมียจะกินนะครับรูปจมูกสวยรูปหน้าสวยคล้ายๆพระเอกเกาหลีไหมดูจมูกเขาผมอยากที่ผมมาเอารูปมาให้ดูเนี่ยคือผมอยากให้ดูจมูก นะครับจมูกเขาค่อนข้างสวยมากนะครับอ่ะมาดูอีกคนหนึ่งอันเนี้ย ดาราไทยดาราไทยที่โหงวเฮ้งแบบดีสุดๆนะกว่าคุณอ้ำเนี้ยคุณอ้ำเมื่อก่อนก็ไม่ได้หน้าตาแบบนี้พอ คุณอ้ำเนี่ยเป็นหน้าธาตุไฟหน้าธาตุไฟจมูกธาตุไฟคิ้วคิ้วธาตุไฟตาธาตุไฟธาตุไฟทั้งหน้าคุณอ้ำเนี่ยจะคล้ายๆนางเอกเกาหลีหลายๆคนเพราะว่าเป็นหน้าเป็นธาตุไฟนะจมูกสวยมากนะเห็นไหมเห็นเห็นจมูกไหมนะครับหรือว่าใครอะลีเดียเงี้ยลีเดียก็จมูกสวยรูปทรงหน้าสวยนะครับหรือว่าดาราคนอื่นนะครับ อ่ะ คนนี้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงรูปหน้านะทั้งบริวารทั้งไอเดียความคิดทั้งทุกอย่างเลยจมูกสวย คางได้รูปนะครับ ผู้นำที่คนจีน ให้การเคารพมาก นะครับต่างรู้ยังไงแต่ว่าคนจีนให้การเคารพมากนะครับสังเกตว่าผู้บริหารหลายๆคนลองไปสังเกตดูนะคนรอบตัวรูปจมูกสวยนะครับ ผิดกับบางคนใบหน้าสวยมากแต่รูปจมูก ไม่ดี นะแต่บางคนรูปจมูกสวยอันเนี้ย รูปจมูกสวยแต่ทำไมหนูไม่รวยหรือว่าหนูไม่ประสบความสำเร็จที่เพราะว่าบางทีมันอาจจะต้องไปดูเรื่องของอย่างอื่นด้วยนะมันอาจจะไม่ดูเรื่องของการกระทำดูพื้นดวงเดิมดูหน้าเดิมว่าบางทีเราทำจมูกมาแหลมไปอันนี้ก็เสียหายจมูกที่ดีก็ต้องมีเนื้อนะครับแล้วก็รูจมูกใหญ่ไปไหมบางคนรูปหน้าธาตุไฟรูปหน้าสวยหน้าดีจริงอ่ะ ดูดีดูเป๊ะดูภายนอกอ่ะ ดีหมดแต่แววตามันไม่ได้แววตามันหลอกตัวเองอยู่ แววตาอ่าดูภายนอกอาจจะดูแบบ ไฮโซดูนู่นดูนี่อ่ะ แววตามันหลอกไม่ได้มันมีองค์ประกอบอื่นที่มาเสริมอีกนะแต่คลิปเนี้ยผมเอาจมูกที่เป็นตัวอย่างที่ดีมาให้ดู นะครับมันขึ้นอยู่กับหลายอย่างนะบางทีเราทำศัลยกรรมไปอ่ะ บางคนทำศัลยกรรมไปแล้วหน้าดีทุกอย่างดีหมดการเงินดีแต่ความรักไม่ดี คุณลืมทำอะไรไปหรือเปล่าทำบุญไง คุณต้องทำบุญเสริมด้วย เพราะว่า เวลาเราเกิดมาเราเกิดจากบุญเก่าจากชาติที่แล้วจิตสังขารนำมาเกิดนะชาติที่แล้วทำทำบุญมาเราจะเกิดมาหน้าตาดีหน้าตาแบบนี้ แต่พอเรามาเสริมปุ๊บเนี่ย ของใหม่ที่มันปะปะไปตามหน้าเราให้มันหน้าเราดูมิติดูดีขึ้นเนี่ย มันไม่มีบุญมาเสริม คุณต้องไปทำบุญทำบุญดาวอะไรดาวอังคารทำบุญโดยการถวายทางให้วัด สร้างอสังหาให้วัด เหล็กอะไรเงี้ยสร้างของให้วัด โดยเฉพาะที่ทางขุดบ่อได้นะครับ อาจจะไม่เชื่อผม แต่ใครที่ ทำบุญมันดีอยู่แล้วแหละ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่เสริมศัลยกรรมเยอะน่ะ มันไม่ได้ดี ดีเสมอไป ศัลยกรรมเยอะไม่ได้ดีนะ โอเคแหละ การเงินดีรุ่งเรือง งานดี ได้รับโอกาสคนมาชอบเยอะ มีคนมาชอบเยอะ มีคนมาจีบมากขึ้น โอกาสดีๆเข้ามา บางคนได้แต่งงาน แต่น้อยมากนะ ถ้าทำศัลยกรรมเยอะไปน้อยมากนะครับ ที่ได้แต่งงานหรือว่าได้สมอ่า ได้อ่าสำเร็จเรื่องคู่นะครับ ควรทำศัลยกรรมพอประมาณ พอสมดุล ยึดหลักสมดุลไว้ แล้วก็อย่าลืมทำบุญสร้างกุศลไว้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังอยากจะดูว่าลักษณะจมูกแบบไหนดีนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตาม อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ไว้นะครับ จะได้ไม่พลาด เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายแล้วก็โหงวเฮ้งนะครับ ขอบคุณครับ